กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาว ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวแสน ชาแนล เนาะมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเลาะเบิ่ง ข้าวในไร่ในนาของบ่าวแสนเนาะ บ่าวแสนก็อ่าบ่ได้เลาะเบิ่งแต่โลนเติบหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวตอนนี้ก็คือ เดืองเต็มทุ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ก็พอเกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวอยู่นาบ่าวแสนกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็ยัง บ่ได้เกี่ยวเนาะเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกซุมื้อเนาะช่วงนี้ เฮาก็ยังเกี่ยวหลายบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็ คอยเกี่ยวไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังเกี่ยวหลายบ่ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวแสนสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งเนาะว่า เป็นจั่งใดเนาะ สุกเต็มทุ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เห็นไหมลูก มายังน่ะ ฮอนแลดนะ <laughs> ฮอนแลดนะ คือตอนนี้กับลูกชายย่างมานำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีอยู่ครับ สบายดีเป็นบ่ ฮะ สบายดีอยู่ <laughs> ลูกหมาน้อยมาเนาะลูกชาย <laughs> มาเลยลูกมากันยา มากันยา ให้เรากัน เอาอุ้มมา เออเออ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลูกชายมานำเนาะเพิ่นก็อยากมานำบ่แสนเนาะลูกชายก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ออกเพราะเขาก็กำลังมานพ่อแม่พี่น้องก็เดืองแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาในหน้าพ่อแสนก็ เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้อง เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เนาะเขา ก็สิใช้เวลาเกี่ยวก็สิประมาณ เดือนปลายเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องจั่งสิแล้วเนาะ ถ้าว่า เฮาจ้างนำแหน่ก็สิไวอยู่เนาะ อันนี้เฮาก็คนเฮาบ่หลายเนาะ ก็สิเกี่ยวแค่สองคนเนาะอีกคนหนึ่งเพิ่นก็เอาหลาน เพิ่นก็เกี่ยวบ่ได้เนาะ เกี่ยวสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะพ่อแม่พี่น้อง งวงเข่า งามอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติดีเนาะ แสงกับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆหั่นแหละเนาะ อืม
น้ำ
ตาเกียวนี่ก็สิหนักเติบไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพราะว่ามันสุกเต็มทุ่งเลยเนาะ เอาเดืองเต็มทุ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดทุ่งนี่มีก็มีเท่านี้เนาะที่ว่า ยังบ่ทันได้ออกเนาะ
น้ำใด
เออก็ยังมานอยู่เนาะพ่อพี่น้อง ไกลหันนะ นี่พ่อพี่น้องก็จะ ให้เบิ่งรอบๆเลยเนาะ เขตนี้จะเป็น เขตหน้าของบ่าวแสนเลยเนาะ ที่เข้าเรืองเต็มทุ่งนี่ก็คือเป็นหน้าของบ่าวแสนมาเลยเนาะ นี่พ่อพี่น้อง บริเวณนี้รอบๆรอบๆนี่เนาะ โอ้ทางคุณเพิ่น ทางลุงเพิ่นกะ เรื่องคือกันเนาะพ่อพี่น้อง ถ้าว่าได้เกี่ยวเนี่ยคือสิยิงยาวเลยแหละพ่อพี่น้องเลย ยิงยาวแต่เท่าแล้วพุ่นแหละเนาะ ก็โอเคอยู่เนาะเขาปีนี้ก็ธรรมดาอยู่เนาะ ก็มีให้งามให้บ่งามพ่อพี่น้องเลย บางให้ก็ยังงามเนาะ แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่า สิได้ส่ำใดเนาะปีนี้ แต่ว่าแต่ละปีก็ได้อยู่ร้อยปลายเนาะ
น้ำไหน
แต่ละปีก็ได้อยู่ร้อยปลายพ่อพี่น้องเลย นี่นี่ก็จะเป็นไฮใหญ่เลยแหละพ่อพี่น้องเลย ถ้าเกี่ยวมือหนึ่งบ่แล้วได้ไฮนี่ อืมเนาะ งามอยู่พ่อพี่น้องไอ้ช่วงนี้ ก็ถือว่าธรรมดาเนาะ นี่พ่อพี่น้อง นี่ก็แม่นเนาะ นี่แม่นพ่อพี่น้องเลย อ้าว ตอนนี้ว่าแสงก็สิเริ่มปวดปวดแขนในจังหน่อยเนาะเพราะว่าอุ้มลูกชายน้ำพ่อพี่น้องเลย อ่ะลองย่างอยู่ครับลองย่างอยู่ ย่างอยู่ลูกย่างเมื่อปะ ย่างเมื่อย่างเมื่อ ตอนนี้เขากลับมากับลูกชายเนาะพ่อพี่น้อง
ดา
<laughs> สบายดีลูกสบายดีอยู่ สบายดียังบ่เป็นเนาะไปลูกย่างจ้ะไปย่างเมื่อไป
ดาโต
เออฮะ
ดาโต
ยังนะ
ดาโต
ว่าอย่างไรลูก ฮะ ว่าอย่างไรนะ มันสิฆ่าเขาลูกว่าจริงนะแต่มือว่าหาเดินเพ่นมาหน่อยเว้ย เดินเพ่นมาหน่อยเว้ย ฮะ ไอ้ <laughs> บ่ได้ลิงครบตีนเท่านั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลูกชาย <laughs> โอ้ยเพิ่นก็อยากมาเลาะเบิ่งข้าวสุกน้ำพอเนาะ <laughs> กับมื้อนี้เพิ่นก็สิลงมือเกี่ยวอยู่เนาะพ่อพี่น้อง แล้วเราก็สิคอยเกี่ยวไปเรื่อยๆนั่นแหละเนาะ ตอนนี้ลูกชายก็ตอนนี้ <laughs> ลูกชายก็กำลังย่างเมือนำกันกับพ่อเนาะ เพิ่นก็อยากไปนำพ่อแม่พี่น้องไปทางใดก็อยากไปนำลูกชายก็ได้ เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็สิขอตัวไปก่อนก็ขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเสมอมาเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี